สวัสดีครับ FC ของช่อง YouTube แอดหนุ่มเซียนมะขามพาโชค นะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้ว FC เนาะ นะครับ ทุกวันนะครับจนกว่าสลากกินแบ่ง งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์จะออกนะครับ พบเจอกับแอดได้ทุกวันนะครับ วันละคลิป สองคลิป นะครับ คลิปนี้เอาสูตรของแอดเองนะครับ สลับกันนะต้องรบของรบกวน FC ขออภัย สลับแอดจะขอสลับสูตรของแอดลง ควบคู่ไปกับใบตรวจนะครับ <coughs> ซึ่ง ในในคลิปนี้แอดจะเอาเป็น สูตร คู่คี่นะครับ หลักหน่วยบนแล้วก็สูตรแต้มบนนะครับ เดี๋ยวอีกคลิปต่อไปก็เป็นสูตรหลักร้อยนะครับ บอก FC อย่างนี้ คือไม่ถึงแอดจะทำเป็นต่อเนื่องนะครับสองคลิป แล้วก็จะสลับมาเปลี่ยนใบตรวจนะครับ ก็น่าจะเป็นพิชิตชัยนะครับที่ FC ขอกันมาหลายท่าน ก็ต้องขอไป FC ที่คอยนะครับ คอยทวีทรัพย์ คอยกันโอ้เยอะแยะหลายท่านเลยนะครับแอดลงให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเวลาตีห้าของวันที่ยี่เอ่อของวันที่หกอ่าวันที่หก ที่หกก็คือวันนี้แหละครับ แล้วแอดก็รีวิวต่อนะครับ รีวิวทำคลิป สูตรของแอดเองณตอนนี้นะครับ ส่วนใบตรวจพิชิตชัยนะครับ ก็ รอแอดทำสูตรของแอดเอง สองคลิปนะครับ คลิปนี้คือคลิปสูตร หลักหน่วยบนแล้วก็บวก แต้มบนนะครับ คู่คี่ หลักหน่วยบนคู่คี่นะครับ แล้วก็มาบวกสูตรแต้มบน หนึ่งสูตร แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็น่าจะเป็นสูตรของหลักร้อยบน แล้วก็จบในการรีวิวเกี่ยวกับบน แล้วว่าคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นล่างนะครับ แล้วก็ตัวเด่นสองตัวอ๋อบนยังไม่ครบ FC บนน่าจะเป็นตัวเด่นนะครับ ตัวเด่น ตัวเด่นบนนะครับสิบหน่วย เออเออแอดก็จะลืมนะครับ เดี๋ยวแอดจะทยอยทยอยลงให้ FC นะครับ ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะออก สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกวันที่สิบหกนะครับ คลิปนี้ไม่ต้องเกินยาวละเนาะบอก FC ว่า สูตรหน่วยบนคู่คี่บวกสูตรแต้มบนประมาณนี้ ก็มาดูนะครับทำความเข้าใจตรงกันเหมือนเดิม <coughs> ขอไป FC เป็นคำเตือน <coughs> เป็นคำเตือนนะครับ FC เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุน สิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับ ที่เข้ามาชม ช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคตามนี้เลย FC นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ FC ที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะครับกด Subscribe หรือกดติดตามนั่นแหละครับแล้วก็รูปกระดิ่งกดเข้าไปเลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆยังมี FC อีกหลายท่านอยู่ที่แอดโพสไปแล้ววันสองวันแล้วก็ยังไม่ได้เห็น ก็คอมเมนต์ขอมา ซึ่งแอดลงให้ไปแล้วนี่ FC คงไม่ได้กดรูปกระดิ่งด้านขวามือสุดนะครับกดเข้าไปเลย FC นะครับอาจจะได้เป็นการแจ้งเตือนว่าแอดได้โพสต์คลิปลงไปแล้ว FC ก็จะได้เปิดดูได้ทันเวลาทันเหตุการณ์นะครับจะได้ไม่ตกหล่นเนาะทีนี้มาดูกันนะครับสูตรที่ หน่วยบนคู่คี่บวกสูตรแต้มบนนะครับ แอดเอาสูตรตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนสามหกเจ็ดนะครับเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ ไม่ถึง สูตรก็คือเกือบระยะยาวนะครับแต่ก็ไม่ถึงก็ยาวถ้ายาวต้องต้องงวดตั้งแต่ต้นปีเนาะอันนี้ก็ก็ วัดถ้าเป็นยาวก็ยาวได้แต่ว่ายังไม่ยาวสุดว่างั้น <laughs> นะครับสูตรนะครับนี่ใช่นะครับนี่ หลักสิบ บวกหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งแล้วก็มาบวกหลักสิบของเลขท้ายสองตัว นะครับสิบบวกหน่วยบวกสิบนะครับ นี่ครับ ก็ศูนย์บวกสามบวกเจ็ดก็ได้ เลขคู่นะครับ ได้เลขศูนย์ นะครับ เอาตัวท้ายมาวาง นะครับศูนย์คู่คี่ก็ได้เลขคู่ ก็ได้แต้มศูนย์ด้วยนะครับแล้วก็บวกสี่ ก็ได้สี่บวกสี่ได้แปด บวกสามได้สิบเอ็ดก็ได้หนึ่งหนึ่งบวกสองได้สามนะครับออก หกสองหกนะครับ หกสองหก เข้าที่ หลักหน่วยบนนะครับเข้าที่เลขคู่ ก็เข้าสูตรคู่คี่เข้าละหนึ่งสูตรนะครับ นี่สองมาบวกกับหกก็แปดก็เป็นแปดแต้ม นี่ครับก็เข้าสู่แต้มด้วย นะครับ ก็เข้า two in one ไปนะครับ รีวิวครั้งเดียวได้สองสูตร บางอ่าบางงวดได้สามสูตรด้วยซ้ำนะ FC เรียก three in one นะครับเสร็จผ่านไปอ้าว แอดดูคนเดียวอีกแล้วขออภัย FC เออนี่ แอดก็เพลินนะดูคนเดียวเนี่ยนะครับ ขออภัย FC ขออภัยนี่ครับ ทำได้ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สามนะศูนย์นี่คือเลขคู่หลักหน่วยบนนะครับที่จะออกแล้วก็มาออกหก สอง หกก็ได้เลขคู่ถูกต้องนะครับก็ถูกไป แล้วก็สองบวกหกก็ได้แปดนะครับแปดแต้มนี่ก็ได้แต้มแปดถูกไปนะครับ ต่อมางวดที่สองเหมือนเดิม FC งวดที่สองนี่ นะครับหลักสิบบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขท้ายสองตัว สองบวกหกบวกเจ็ดนี่ครับได้ห้าแต้ม นะครับ เอาตัวท้ายมานะครับสิบห้าก็เอาแค่ตัวท้ายเลขห้า บวกสี่ได้เก้าบวกสี่ได้สิบสาม อ่า สาม บวกอ่า สามบวกสามได้หก หกบวกสองได้แปดนะครับ ออกสี่แปดหนึ่งก็เข้าที่เลขคี่นะครับสูตร ทำได้เลขคี่ หนึ่งก็ได้เลขคี่ก็เข้าหนึ่งสูตร อันนี้แปดกับหนึ่งรวมเป็นเก้าแต้มนะครับ ก็เข้าอีกสองสูตรนะครับแต้มเก้า ตามนี้ หมวดที่สามก็เหมือนเดิม FC เหมือนเดิมนี่ครับนี่แหละสิบบวกหน่วยบวกสิบ ก็แปดบวกหนึ่งบวกเก้านะครับ นี่ครับก็ตามนี้ โอ้แอดรู้สึกง่วงมากเลย FC เออแอด ขอรีวิว สูตรนี้ไปจะไปเร็วๆหน่อยนะ FC ง่วงมากเลยเลิกจากงานประจำมา FC นะครับ ทำกลางคืนนะครับ แล้วก็พักผ่อนกลางวัน ตอนนี้ง่วงมากนะครับต้องขอ FC แอดจะข้ามไปเลยนะครับขอรีวิวอีกงวดเดียวเมื่อ FC ใหม่ที่เข้ามา อยากจะดูสูตรนะครับ งวดเดียวนะครับที่แอดจะบอกรายละเอียดแล้วก็จะไปเร็วๆเลย <coughs> นะครับ งวดนี้ก็เช่นเคยนะครับ หลักสิบบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขท้ายสองตัว แปดบวกหนึ่งบวกเก้านี่ครับก็ได้สิบแปดก็ได้แปดนะครับได้แต้มเลขคู่อีกแล้วเลขแปดนะครับ บวกสี่เป็นสิบสองบวกสี่เป็นหก บวกสามเป็นเก้าบวกสองเป็นสิบเออบวกสองเป็นสิบเอ็ดก็ได้หนึ่ง แปดสองหกเก้าหนึ่งออกห้าเก้าแปดก็เข้าที่เก้าแปด ตรงตรงตรงตัวนะครับแต่แต้มไม่เข้าเจ็ดแต้มไม่มีนะครับก็เข้า two in one เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้งวดที่สี่อาจจะไปเร็วๆเลยจะไม่บอกรายละเอียดแล้ว FC นะครับ FC เก่าก็น่าจะเข้าใจกันแล้วแหละ FC ใหม่ก็แอดก็บอกไปแล้วสามงวด แอดไปเร็วๆเลยนะครับ งวดนี้ครับทำงวดที่สี่นะครับทำได้สี่แปดสองห้าเจ็ดโดยเฉพาะเลขสี่คือเลขคู่คี่ เลขสี่คือได้เลขคู่งวดนี้นะครับแล้วก็ออกหนึ่งหนึ่งหก นะครับ ก็เข้าสูตรคู่คี่นะครับเลขหกกับเลขสี่ก็เลขคู่เหมือนกัน เข้าหนึ่งสูตรแล้วก็หนึ่งบวกหกก็เป็นเจ็ด ก็เจ็ดแต้มก็เข้าอีกครับแต้มเจ็ดนะครับแต้มเจ็ด นะครับส่วนตัวอื่น ไม่มีละ แค่นี้เลยให้โฟกัสที่ ที่ เลขคู่นะครับอันนี้เลขคู่ แล้วก็แต้มก็เจ็ดแต้มนะครับ แต่ส่วนตรงตัวไม่มี ก็เข้าไปสองสูตรนะครับ เข้าสูตรแต้มกับสูตรคู่คี่ต่อมานะครับทำได้แปดสองหกเก้าหนึ่งแปดนี่คือเลขคู่นะครับออกหกเก้าศูนย์ สูตรเลขคู่ก็เข้าไปหลักหน่วยบนนะครับเก้าบวกศูนย์ก็ได้เก้าแต้มก็นี่เก้าครับเก้าแต้ม เข้าสองสูตรนะครับ แต้มเก้า ต่อมาทำได้ห้าเก้าสามหกแปดนะครับออกห้าเก้าสาม อันนี้เต็มสูตรเลยนะครับสามตัว สิบร้อยสิบหน่วย ต่อมาครับทำได้หกศูนย์สี่เจ็ดเก้า หกเลขคู่นะครับออกห้าศูนย์สี่ก็เข้าเลขคู่เลขสี่ นะครับแล้วก็ศูนย์ สี่โอ้เข้าเต็มเลยวันนี้ three in one เอฟ ซี แต้มเข้าศูนย์คู่คี่เข้านะครับ แล้วก็ตรงตัวอีกด้วย เอฟ ซี นะครับ ก็ตั้งแต่งวดนี้งวดนี้ก็เข้าสามตัวตรงๆนะครับ งวดนี้เข้าสองตัวแต่ก็ตรงทุกสูตรนะครับ three in one ต่อมาทำได้เจ็ดหนึ่งห้าแปดศูนย์นะครับออกห้าศูนย์สาม ก็ได้เลขคี่นะครับในสูตรคู่คี่ก็ถูกนะครับ ส่วน สูตรคู่คี่เออสูตรหน่วยเออสูตรแต้มไม่มี ตรงตัวก็ ไม่มีนะครับมีแต่หลักร้อย <coughs> ร้อยหลักสิบนะครับ ต่อมาทำได้หนึ่งห้าเก้าสองสี่นะครับออกสามสามหก วันนี้ก็เข้าเลขคู่ผิด สูตรแต้มเข้าแต้มนะครับแต้มเก้า ก็ตามนี้ ต่อมาทำได้หนึ่งห้าเก้าสองสี่นะครับเหมือนวันนี้แหละ ออกศูนย์สี่หนึ่ง เอาเลขคี่เข้าหนึ่งตรงตัวด้วยแล้วก็สี่หนึ่ง แต้มห้า แต้มห้าเข้าอีกแล้วก็สี่หนึ่งตรงตัวเข้าอีก three in one เอฟ ซี perfect งวดนี้นะครับ ต่อมานะครับ ทำได้เก้าสามเจ็ดศูนย์สองนะครับ เก้าก็เลขที่ไม่น่าจะมา เลขคี่เออเลขเลขคู่คี่ไม่ใช่เลขไม่น่าจะมาสูตรคู่คี่ เอฟ ซี แล้วก็มาออกแปดหกเจ็ดก็ได้เลขคี่ถูกไปนะครับสูตรคู่คี่ หกบวกเจ็ดได้สามแต้มก็เข้าแต้มสามอีก เอฟ ซี นะครับ วันนี้ก็ three two in one ไปถึงก็ three นะครับ ต่อมาทำได้ห้าเก้าสามหกแปดนะครับ ก็ออกหกศูนย์หก เลขคู่ผิดนะครับคู่คี่ผิด สูตรแต้มเข้าแต้มหกนะครับ เข้าแต้มหกต่อมาสูตรกระดานแล้วครับ เอฟ ซี นะครับทำได้ห้าเก้าสามหกแปดนะครับสูตรคู่คี่ผิด เข้าสูตรเลขสองเลขหกนะครับ เข้าเลขหก และอีกแปลงหนึ่ง นะครับ ไม่ยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้ตกลงกัน ตามนี้ นะครับมาอีกหนึ่งหน้านะครับอีกหนึ่งหน้าโอ้เยอะพอสมควร FC เป็นสูตรระยะยาวแล้วเนี่ยนะครับ จะเต็มสองหน้าแล้วนะ FC นะ ทำได้ครับหนึ่งห้าเก้าสองสี่นะครับออกหกหกห้าอะไรเลขคีย์นะครับสูตรคู่คีย์ก็ถูกไป นะครับหกบวกห้าได้แต้มหนึ่งตรงตัวก็ได้แต้มอีกนะครับเลขหนึ่งนี่ two in one แล้วนะครับ ต่อมาหกหกห้านะครับก็เข้าแค่สองสูตร ต่อมานะครับหกศูนย์สี่เจ็ดเก้านะครับ ทำได้นะครับแล้วเลขคู่คีย์ก็ได้เลขคู่เลขหก ออกเก้าหกสองเข้าเลขคู่นะครับ สองกับหกก็เลขคู่เหมือนกัน ต่อมา ทำได้แปดสองหกเก้าหนึ่งนะครับออกสี่สี่อันนี้ไม่เข้าอะไรเลย อ่า เข้า อ่า เข้ายังไงนี่เข้าอ๋อแปดแต้ม FC นี่ สูเออสูคู่คีย์เข้าด้วย FC สูคู่คีย์ก็เข้าด้วย เข้าแปดแต้มด้วยนะ FC เอาต่อไป ทำได้หนึ่งห้าเก้าสองสี่ FC ออกสองสองหนึ่งขอไป นะครับก็เข้าตรงตัวแล้วเลขคู่คีย์ก็เข้านะครับ สองหนึ่งก็เข้าอีกครับสองหนึ่ง ตามนี้ ต่อมานะครับทำได้หกศูนย์สี่เจ็ดเก้าออก แปดสี่เจ็ดเอ้ยแปดสี่สามนะครับ ผิดคู่คีย์ผิดเข้าสู่แต้มเจ็ดแต้มนะครับ ต่อมาทำได้สามเจ็ดหนึ่งสี่หกนะครับ เข้าเลขสาม เลขหกด้วยนะครับไม่เข้าไม่ได้รังเกียจ อ่า อ่าอะไรทั้งสิ้น แอดพูดอะไรออกไปเนี่ยขออภัย FC ขออภัย FC แอดเบอร์ง่วงนอนจนเบอร์ขออภัย FC ขออภัยขออภัย นะครับโอ้แอดเบอร์ ฝืนทำให้จบเร็วๆนะครับ ขออภัย FC นะครับขออภัยเอาใหม่สามเจ็ดหนึ่งสี่หกนะครับออกแปดหกสามนะครับ ก็เข้าใจเลขคี่สูตรตรงตัวเข้าหกสามก็เก้าแต้มไม่เข้าตรงตัวก็หกเข้าสองสูตรนะครับต่อมาทำได้หนึ่งห้าเก้าสองสี่นะครับออกสองศูนย์เก้า ก็เข้าเลขคี่นะครับหนึ่งก็เลขคี่เก้าก็เลขคี่หนึ่งสูตรศูนย์เก้าเข้าเก้าแต้มอีกครับสองสูตรนะครับต่อมาทำได้สี่แปดสองห้าเจ็ดนะครับออกเจ็ดเก้า อ่าวันนี้คู่คี่ผิดนะครับ ผิดหมดเลยนะครับผิดหมดเลยสูตรแต้มก็ไม่เข้าตรงตัวก็เข้าตัวเดียว ต่อมานะครับทำได้แปดสองหกเก้าหนึ่งนะครับออกเจ็ดร้อย นะครับ สูตรคู่เข้านะครับ คู่คี่หลักหน่วยบนเข้าเลขคู่ สูตรแต้มแต้มศูนย์ไม่มีนะครับ ตรงตัวก็ไม่มี ต่อมางวดใหม่ล่าสุดและ FC ทำได้ห้าเก้าสามหกแปดนะครับ แต้มแต้มห้าแต้มห้าแล้วก็เลขคี่ด้วยนะครับ เลขห้าทีนี้แอดทำไว้เรียบร้อยแล้วนี่นะครับทำไว้เรียบร้อยแล้ว แอดต้องรวบรัดนะครับเพราะแอดง่วงมากเลย FC เสร็จคลิปนี้แอดต้องขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวแอดขยายให้นี่ก็ได้เนาะอ่านี่ครับ ประมาณนี้น่าจะเห็นชัดด้าน FC สูตรคู่คี่หน่วยบนบวกสูตรแต้มบนนะครับงวด สิบหก เดือน สอง หกแปด นะครับ ดึงสูตรมาทั้งหมดนี้แล้วนะครับ ดึงสูตรมาละก็ตามนี้เลยได้เลขคี่เลขห้านะครับ แต้มก็ตามนี้นี่ครับ เอามาขยายนี่สูตรล็อกเลขสูตรแต้มห้าสูตรล็อกแต้มเก้าสูตรล็อกแต้มสามล็อกแต้มหกล็อกแต้มแปดนะครับ มาดูที่แอดตีกรอบไว้ตัวเดียวเลยนี่ครับหกสามบนนะครับแอดตีกรอบไว้ชุดเดียวแค่นี้เลย ส่วน FC ชอบตัวอื่นตัวไหนก็มองเอานะครับ อันนี้เป็นล็อกเป็นล็อกล็อกสำเร็จล็อกอัตโนมัตินะครับ ในแต่ละแต้มนะครับ ชอบก็จัดไป กลับตัวได้นะครับ FC ไม่ใช่ไม่กลับกลับได้นะครับ กลับได้ทุกตัวเลย เอาตามนี้เนาะ FC เนาะก็ประมาณนี้แหละ โอ้แอดกว่าจะจบได้นะ FC นะครับ แอดง่วงมากเลยต้องขออภัย FC จริงๆนะพูดเบอร์เบอร์ไปพูดอะไรไม่รู้เรื่องนะครับ ขออภัย FC อย่างสูงเลยสำหรับคลิปนี้นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ FC ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้เนาะรักษาสุขภาพด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ เริ่มเข้าหน้าหน้าร้อนละ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เยอะนะครับ แต่ก็ยังไม่หมดหน้าหนาวมาวันก่อนฝนตกอีก <laughs> อากาศนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองนะ FC นะครับ คลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับผม